คุณเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็น
ฉันก็เห็นเหมือนกัน คุณ ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆอะ
ผมก็เหมือนกัน ช่างมันเถอะ เราไหว้พระดีกว่า เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
มาไหว้พระนะ ดีแล้วโยม
พอดีผม ผ่านมาแถวนี้นะครับแล้วบังเอิญเห็นวัดก็เลยเข้ามาไหว้นะครับ
บางทีเราคิดว่าบังเอิญ แต่อาจเป็นเราที่กำหนดความบังเอิญนั้นไว้แล้ว
พระท่านพูดอะไรอะคุณ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
เข้าใจไม่ยากหรอก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา มันคือผลของการกระทำของเราในอดีต ที่นี่ก็เช่นกัน
หลวงตาครับ ที่หลวงตาบอกว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วนี่ หมายถึงที่มาเจอวันนี้หรือเปล่าครับ ฮัลโหลเจ๊ อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวผมรีบไปครับ ครับ
พี่กันว่าไงอะคุณ
เจ๊เขาบอกว่าเขาถ่ายเสร็จแล้วให้รีบไปหา
อาตมาไม่กวนโยมแล้ว แค่แวะมาดูเฉยๆ
ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลา ก่อนจะตื่นขึ้นมาไม่เจอพรุ่งนี้อีกเลย ให้ฉันพูดมันสักครั้ง หากว่าวันพรุ่งนี้นั้นสายเกินไป ก็อยากจะบอกรักเธอเธอคือที่สุดในใจ วันนี้ขอพูดออกไป ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลา